สวัสดีครับผมพบกับช่างสินครับนี่ครับ รีวิวส่งงานนะครับ ท้ายไม้ประดู่นะครับไกเซฟนะครับ นี่นะครับ อ่า แล้วมาดูการไล่ใส่ลูกครับ นี่ใส่ลูก นี่ครับล็อกเซฟนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ราคาอยู่ที่ สอง สองพันห้าร้อยนะครับนี่นะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อสั่งงานได้นะครับ ต่อมาดูนี่ครับ ส่งมือสอด อ่ารางกลมนะครับ นี่นะครับ การใช้รูปนะครับ ล็อกเซฟนะครับ ติดปีกนะครับ สี่สิบเซนนะครับรางกลม อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับรวมส่งนะครับ สมมติรอท่านจะเก็บ เก็บเงินแบบที่ว่าจ่ายตังค์อยู่ที่ขนส่งนะครับก็ได้เพิ่มอีก สองร้อยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับติดต่อสั่งงาน อ่า นี่ครับ ดูความเงานะครับ ลายสวยนะครับท้ายไม้ประดู่นะครับ สนใจสั่งงานได้นะครับ วันนี้นะครับจัดส่งให้นะครับ ประมาณสี่ท่านครับผม นี่นะครับ อ่า สำหรับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับนี่ดูนะครับ ลายสวยครับท้ายไม้ประดู่นะครับ นี่นะครับ เซฟ ไกเซฟหมดนะครับทุกกระบอกนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ นี่นะครับ สั่งงานได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ